ดูนะหิวโซแล้วน่ะ
ไม่เห็นตรงไหนตาดีจัง
ดูดกัญชา
เจ้าที่ไหนเรียกกัญชา
สมุนไพร
นี่
นี่ทานกัญชามึงอัดเท่านี้นะ
เออแล้วฝ่าบาท
เข้าเฝ้าก่อนดิ
หม่อมฉันมีเรื่องจะกราบทูลพระยา
สู่เรื่องอะไร
เข้ามาในเมืองหลวงวันแรกเนี่ยได้ยินทหารมันคุยกัน
นั่งนั่ง
ทหารคุยกันเรื่องอะไร
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระองค์ท่านอ่ะเขาหาว่าไม่ได้เป็นผัวเมียกันพระยาค่ะ
เฮ้ย
มันไม่เป็นความจริง
โอ้ย ไม่รู้มากซะแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่ได้ยินน่ะ
เขาข้างนอกอยู่
อยู่ข้างนอก
เออเขาอยู่ข้างนอก
สุริยะข้า พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เข้ามาเข้ามา
ดีนะเราได้ยินคนเดียว
นั่งให้
เข้ามาเข้ามา
ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
เรียบร้อยหน่อย
เข้ามาเข้ามา
เจ้าหัวจะขาดได้
หม่อมฉันได้ยินมาจริงๆพระยาค่ะ
แต่ก็ว่าอยู่นะ
ขึ้นมา
ถ้าทหารล่ำลือกัน มันต้องมีต้นสายปลายเหตุ
เร็ว
หรือว่า เรื่องนี้จะมีเงื่อนงำถ้าอย่างนั้น ไปทูลถามความจริงเลยกับทั้งสองรู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าเข้ามาพร้อมเราเลย
เชิญเสด็จพระยาค่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่าที่เขาล่ำลือเป็นความจริงหรือเปล่า
ข้างบนแล้ว เดี๋ยวนะนั่งข้างบน
นั่งไปคนเดียว
ลูกจะคิดยังไงอะฮะ
แน่
ลูกยังไม่กลับมาหรอกยะค่ะ
เดี๋ยวลูกมาเห็น ขึ้นมานั่งไง
เสด็จพ่อ
เวลาเนี่ยกี่โมงเอง
เสด็จแม่ นี่อะไรเนี่ย
ยะ
ตกใจครับ
เฮ้ย
เจริญสุขลูก
นะ
เอ้า
ไป
เสด็จพ่อ
ใครมาหมุนเตียงเขาซะเนี่ย
เสด็จแม่
ใครไม่ได้หมุนเตียงเรานั่งผิดเอง
อ้าว
นี่
หัวจะหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้
หันออกไป โอ้โหอายุมากกระโดดยงเลย กระโดดเก่งนะ
โอ้พ่อ ไม่เจอหลายปีเลยพ่อ พ่อ
เอาค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุริยะคาดกลับมาแล้วพ่อ กลัวอะไรลูกเอง
ใคร
สุริยะคาด
อ้าว ผมมีลูกด้วย
มีสิก็พ่อเนี่ยสั่งให้ไปอยู่องค์ราชบุตรเขาก็นี่ไงลูกลูกกลับมาแล้วเรียนจบแล้ว
ใช่ไหม
โอ้ยเจอกันตั้งนานเลย
ครับ
เออชูวิทย์
อืม มึงพูดอะไรเดี๋ยวพ่อ
ชู ชูวิทย์สุขสวัสดิ์
อ๋ออยู่แถวนี้
ลูกกู
ไม่ใช่ชื่อสุริยคาต
อ่ะ ไอ้โจนี่อยากขายโอ้ลูกพ่อ
อ้าว เป็นไรอะพ่อ
ตังกูหายไปไหน
อยู่ข้างหลังนี่
ตังกู
อายุมากพ่อก็เลอะเลือนเลยนะและ
เพราะมันพลาดพลาดไป
เออแล้วสุขภาพเป็นไงบ้างพ่อช่วงนี้
โอ้ย นี่สุขภาพไม่ดีต้องทานไบโอแลก
มันช่วยบำรุงรักษาสุขภาพเหรอพ่อ
อ้าวคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นโรคกินไบโอแลกนะ
อ่า
กูอยู่กับแม่มึงเนี่ยกูแบ่งกันกินเนี่ยเออแค่กล่องกล่องเท่านั้นมีโปรยังไงนะโปร
ตอนนี้สองแถมหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองแถมหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า
แต่วันนี้ไปขอซื้อมา
เท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ได้มากี่กล่อง
กล่องเดียว
ทำไมได้กล่องเดียวเองอ่ะ
ทำไมได้น้อยอ่ะ
ก็โปรวันนี้เขาได้กล่องเดียว
แต่ว่าไปซื้อเมื่อวาน
กูไปไวๆเออกินลองกิน
อ๋อเราซื้อเมื่อวาน
เช้าเม็ดกลางวันเม็ดก่อนนอนเม็ด
เออ
แต่กูซื้อมากินไหนหมอเขาเขียนมาผิดเลย
เขียนมาว่าอะไร
เช้าเม็ดกลางวันเม็ดก่อนนอนเม็ดเนี่ยมันไปเขียนมอม้าเป็นยอยักษ์ไง
เออ
ถ้ากูอยู่กับแม่มึงกูเลยเป็นอย่างนี้
โอ้ ไหวนะอายุเยอะแล้วพ่อแล้วแม่ไหนอะ
เออ นี่แม่ไม่กึม
แม่อะไรนะ
ไม่กึม
แม่กึม
ไม่กึม
ใช่เหรอ
ใช่
แม่
กึ่มไงวะ
เอาจำชื่อมึงไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
เอาแม่ชื่อกึม
หงิว
แม่งิ้ว
ไม่เหงียวแม่
แม่งิ้ว
ผมกลับมาแล้วแม่สวัสดีครับ ผมสุริยคาตลูกชายแม่
สุริยะ
ใช่เปล่า ดีใจด้วยดีใจด้วย ลูกกลับมาแล้ว
สุริยะ
โอ้โห
เออ
แม่
ไอ้หนูเดาทางแม่เองไม่ถูกหรอก
ไม่รู้ว่าเขาจะมาอะไรบ้างวันนี้
ใช่
แม่ดีครับ
เฮ้ยหนูลูกแม่เออไม่เจอตั้งนานหนูคิดถึงแม่จังเลยลูก
แม่คิดถึงหนู
กินยาอะไรเนี่ย
ไปแหละ
กินแล้วประสาทกลับมาเนี่ย
ไม่เป็นงี้แหละ
เห็น เห็นคุยกับพี่เขาเห็นนั่นพ่อพ่อหนูจำได้ไหมลูก จำได้ไหมลูก
จำได้ครับแม่ วันนี้มันเล่นใหญ่เว้ย แม่ดีผมผมคิดถึงแม่มากเลย
เออแม่เห็นหนูที่แรกแม่ก็นึกว่าไอ้หนูสิ
ก็หนูไงสุริยคาตก็ใช่ไง
สุริยะของ
คิดถึงด้วยดีใจ
แม่ขนาดนี้เริ่มชักรำคาญแม่ตัวเองแล้วเนี่ย
ดีแล้ว นี่
มันเริ่มชักรำคาญแล้วแหละ
แม่สวัสดีแม่คิดถึงมากก่อนนะแม่
ตักเริ่ม
ไม่เอาแม่ไม่อยากให้หนูกอด
ใช่ไหม ชื่ออะไรนี่ชื่อ
สุริยคาต
ทำไมตั้งชื่อลูกแบบนั้นสุริยาคราช
ความจริงเขามีชื่ออื่น
เอามีชื่ออื่นด้วย
มันมีความเป็นมานะลูก
อยากรู้เนี่ยเล่า
มีประวัติ
สุริยคาต
ให้ฟัง
ไอ้หนูนั่ง
แม่นั่ง
โอ้ยนั่งอย่างนี้นึกถึงตอนที่แม่คลอดหนูเลย
เป็นยังไงอะแม่
อย่างนี้เหรอ
มันออกมาข้างๆได้ไงไม่รู้
มันไหลไงมันไหลไงแม่แม่ก็นั่งลงนั่งนั่งอยากอยากฟังประวัติ
มันไหล เออเลย ตอนที่แม่กำลังจะคลอดหนูหนูเกิดวันไหนนะลูก
นี่กูลูกมึงจริงปะเนี่ย
มึงมึงกับใครวะ
ขอโทษแม่ขอโทษ
นี่ลูกลูก
แม่มึงมา ที่ผายแล้วกูพ่อแม่จะลุมแดกตับกูเนี่ย
ยายนั่งดี
แม่ไปขอโทษขอโทษ
เออพูดเพราะ
ขอโทษครับแม่
ๆเออคุยกับลูกนั่นน่ะ ไหนประวัติมาเล่าให้ฟังหน่อย
หนูเกิดอะไร
อาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
วันที่อะไรนะยี่สิบห้า
ใช่ครับยี่สิบห้ามีนานี้ครับ
ยี่สิบห้ามีนานี้วันเกิดหนู
ใช่ครับแม่
แต่ความจริงแล้วหนูต้องเกิดต้นปีนะลูก
เอาทำไมล่ะแม่
ก็วันนั้นแม่กำลังจะคลอดหนูแม่จะคลอดหนูตั้งแต่เดือนธันวาแล้วแม่ปวดท้อง จนกระทั่งวันที่หนึ่งมกรา เริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นปีใหม่ เอ็งคลอดออกมาแล้ว หัวโผล่ออกมาแล้ว
ครับแม่
น่าอัศจรรย์ยิ่ง
ทำไมแม่
เอ็งโผล่หัวออกมาและเอ็งก็พูดว่า ยังไม่อยากออกง่วง แม่หนูก็คานเข้าไปใหม่ค่ะลูก
มุดเข้าไป
มึงนอนอีกสองเดือนเลย
นี่กูลูกคนหรือลูกเอเลี่ยนเนี่ย ใช่เหรอแม่
ใช่จนไอ้หนู
และ อันมาถึงวันที่ยี่สิบห้า
ใช่
ยี่สิบห้ามีนาที่ถึงนี้เป็นวันเกิดของผม
แม่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะลูกนะ
ครับแม่
แต่ตอนที่เอ็งเกิดน่ะ เอ็งเคาะท้องแม่แม่ หนูอยากออกแล้ว แม่ได้ยินดังนั้นจึงเดินทางไปหาหมอ
ไปหาหมอต้มแย
แต่รถน้ำมันหมดที่ลูก
เอ้า แล้วจะไปยังไงอ่ะ
ไปไม่ได้ที่โทรเรียกหมอมาเลยหมอตำแย
หมอตำแย
ทำคลอดในรถเลยเหรอแม่
ที่ที่บ้านดิ
เอาก็แม่บอกน้ำมันหมดอ่ะ
อายุ รถจอดอยู่ที่บ้านมึงจะให้กูไปคลอดบนรถทำไมอ่ะ กูว่าคลอดที่บ้านนี่มึงบ้าไงเนี่ย
เฮ้ยยาย
อย่าเถียงแม่
มึงจะฟังมะเนี่ย
ครับแม่
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆใจเย็น
เออ
กูขอเกิดเป็นลูกคนอื่นได้ไหม
ๆไอ้หนูหนูฟัง
ไอ้หมาตุฆาต มึงไม่อยากคลอดกูก็ให้มึงอยู่ในท้องกู แล้วพอมึงโตขึ้นมึงพูดกับกูอย่างนี้นะ
ใจเย็นๆยาย
พ่อเองหมอน้ำแย้มา พี่คนไหนจะคลอดแม่ก็นอนอยู่หนูค่ะหนูค่ะหนูคนไหนจะคลอดค่ะหมอน้ำแย้มา
ครับแม่
กำลังจะทำคลอดแล้วหมอน้ำแย้บอกขอกินข้าวสักจานเถอะโอ้ยอีหมอชิบหาย กูจะคลอดอยู่แล้ว
ใจเย็นแม่เอาเรื่องคลอดเลย
ฮะ
เรื่องคลอดเลย
เรื่องคลอดเลย
เออ
มันเป็นยังไงนะลูก
ก็เล่าให้ลูกฟัง
เล่าให้ผมฟังดิแม่
พอเอ็งคลอดออกมาหมอกินอิ่มเสร็จแล้ว ออกมาออกมา เอ็งเชื่อไหม
ทำไมแม่
เอ็ง ดูดสายสะดือตัวเอง เองบอกว่าฮะไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอนะ ดู คนอย่างมึงไม่น่าเกิดมา เกิดมาเนี่ยโอ้โหรถน้ำมันหมด บ้านเนี่ยจะอยู่ไฟแนนซ์มายึดบ้าน กูไม่ยอมหรอกกูเผาบ้าน ให้กูไม่มีที่อยู่เพราะความหมั่นไส้ไฟแนนซ์
ชอบเลย
เรื่องเรื่องยาวนะเรื่อง
มึงเกิดมาจิบ หายวายวอดทั้งหมดลูก แม่เลยไม่ได้ตั้งชื่อเองว่าสุริยคาตทีแรก
แล้วตอนแรกชื่ออะไรอ่ะ
แล้วชื่ออะไรแม่
คาดพี่หน่วย
อืม
ไอ้คาดพี่หน่วย เองเกิดมาทำทุกอย่างพินาศหมด
คาด ชื่อคาดพี่หน่วย มันเรื่องจริงเหรอพ่อ
แต่พ่อจะเปลี่ยนชื่อให้เอง
แก้นะพ่อแก้เคล็ด
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไอ้คาดพี่หน่วยคาดพี่หน่วย พ่อ จะขอเปลี่ยนให้เองเป็นไอ้คาดกู้ช่วย กลับมาช่วยพ่อกู้ชาตินะไอ้คาดกู้ช่วย
ได้เป็นทหารแล้วเนี่ย
คาดกู้ช่วย
แต่มึงรู้ความจริงไหม
ทำไมอะพ่อ
มึงไม่ใช่ลูกกู มึงไม่ใช่ลูกกู
จะบอกเขาจริงเหรอคะ
มันถึงเวลาแล้ว ที่พี่ต้องพูดนะมิดเมียน
เฮ้ยเฮ้ยรีบพูดเถอะ
ตั้งแต่เดิมทีแล้ว
ไม่ใช่ลูกค้ายิ้มเหรียญนะ
พ่อบอก
ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา พ่อกับเพื่อนๆได้ชวนกันไปเที่ยวซ่องเยลิ
ใครมั่งอะพ่อ
พ่อ
ไปกับใครมั่ง
อย่าเอ่ยชื่อเขาเลยลูก พ่อเข้าไปพ่อเห็นแม่เองนั่งกินน้ำส้มอยู่ อีสัตว์นี่เขามาขอชนแก้ว
เฮ้ย
พ่อเลยชน หลังจากนั้นก็ได้เสียกัน
ฮะ
แต่กูหารู้ไหมว่ามันท้องอยู่แล้ว มึงคือลูกติดท้องมึงไม่ใช่ลูกกู
แล้วใครล่ะพ่อ
พ่อมึงที่แท้จริงอะ ชื่อคอก
ชื่อคอก
คอกคอได
ใครจะชื่อมันจระเข้
ฝรั่งไงต่างชาติหรือเปล่า
คอกโคได
ใช่ไหมพ่อ
มึงคือลูกของคอกคอกตะป่วย คอกตะป่วย
เอ็งเป็นลูกของพี่ป่วย
แต่ตอนเนี้ย
พี่ป่วยค่ะ
มันย้ายออกไปแล้วมันหนีแม่มึงไปเพราะมันรู้ว่าแม่มึงจะตามหามันเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
เออ
ชื่ออะไรพ่อ
คือ คึก
คืออะไร
คึกอมาพวย ไอ้คกนี่แหละมันเปลี่ยนเป็นคึกเอามาพวย และพอแม่มึงตามไปเจอ แม่มึงจะเรียกมันรับผิดชอบแต่แม่มึงต้องยอมเลี่ยงเพราะว่า
ฉันต้องเลิกกับเขา
ต้องยอมเลิกเลย
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะ ไอ้คึกไม่รวย แม่มึงไม่ชอบเพราะคึกไม่รวย
เออ
มันรวยมันอาจจะกลับมารับมึง
เดี๋ยวกลัวลูกลำบากไงเออก็ต้องรวยมีฐานะเนาะ
ใช่ คึกไม่รวยเลย
มามาลูก
แต่กูจะว่า
เลยต้อง
รู้ประวัติแล้ว
ต้องแบบ อย่าทำให้แม่โมโหนะลูกนะ
อืม
เฮ้ย ไอ้คอน
คอนอะไรวะ
ไอ้คอนกูจำได้
คอนอะไร
ไอ้คอนสันจวย
สาธุถีบแทนลูกแล้ว เจ้าที่แรง
ไอ้คอน
นี่อย่ามายุ่งกับลูกฉัน
โอ้ยฉันจำผิดเลยนามันเหมือนกัน
แม่ราชา
ข้าพเจ้าไม่เคยสัญจร
เออรู้ได้ไง
อ้าวคือข้าพเจ้าไม่เคยสัญจรไง
เลิกค่ะแม่ เลิกค่ะ
เฮ้ยนั่งดีๆหน่อย
ทำไมอะ
ก็สัญจรออกแล้วเนี่ย
จอนอยู่นี่ค่ะ อันนี้จมูกหนู
ยายนั่ง
แม่นั่งลงแม่
อะไรคะ
เอาป่าป่าไม่มีอะไร
กระหม่อมฉัน ถวายบังคมทั้งสองพระองค์
เจริญสุขเถอะลูกสุริยะราชา
แต่เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะ ลูกขอถามอะไรหน่อย ยามที่ลูกเข้ามาเจอภาพเมื่อสักครู่นี้ เสด็จพ่อเทวัน เป็นประมุขปกครองเขมรนคร ทำไมเสด็จพ่อ ต้องลงมานั่งข้างล่างด้วย
เออ
เปรียบเหมือนบ่าวกับไพร่คุยกัน
เพราะว่า
เจ้านาย
คือ
คุยกับบ่าวไพร่ ข้างบนกับข้างล่างแบบนี้ตำแหน่งฐานะมันแตกต่างกันหรือว่าเสด็จพ่อไม่ได้ปิดบังกระบอกฉันอยู่
ไม่มีอะไรหรอกลูกคือ
ใช่ลูก
จริงๆแล้วพ่อกับแม่อยู่กันว่างๆก็ ก็เออ
เออ
หา
ที่พ่อมานั่งล่างเนี่ยเป็น
เพราะอะไร
เป็นเพราะว่าพ่อกับแม่เขาเล่นละครไงลูก
อ่าใช่ลูก
ใช่ลูก
ตอนนี้เหรอ
เล่นละครกัน
เขาเล่นละครกันลูก
เออ
ละครเรื่องอะไร
ไอ้เรื่องอะไรช่องสามนะเค
เรื่องอะไรมีตั้งหลายเรื่อง
เรื่องไอ้ลายหมอยอะ
เฮ้ย
ลอยไหม
ลอยหมอย
ไปดูช่องไหนมา ร้อยไหม
ช่องนนทรีหัวปลาหัวไฟลูก
ช่องสาม
ลูกไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อต้องพิสูจน์ให้ลูกเห็นก่อน
ทำไมเนี่ยลูก
เสด็จพ่อจะไปเชื่อได้ยังไงก็ภาพที่เห็นมันฟ้องอยู่ เสด็จพ่อพิสูจน์ให้ลูกดูก่อน
จะให้พ่อ
ถ้าเป็นผัวเมียกันจริงๆ